นะครับเวฟ 125i นะครับปลาวาฬคันนี้ มียางกลิ้งโซ่กดโซ่นะครับ ยางกลิ้งยางกด แต่เจ้าของบอกว่ามันเชยนะครับ เลยต้องการอะไรนะ ตอบนะครับ
ความกระชับ
ต้องการเป็นสะพานใช่ไหม
ครับ
อ๋อต้องการเป็นสะพานโซ่นะครับ ในเมื่อลูกค้าต้องการนะครับ เราก็
จัดให้
จัดให้ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นสะพาน
เลยมันมาเลย
และแล้ว ต้องมาอยู่ที่นี่อะไรเก่า เป็นสะพานไปเลยนะครับคันนี้ คนอื่นเขามีสะพาน เรามัวกลิ้งโซ่ทำไมเนาะ นะครับจัดไป นะครับในที่สุด125เปลี่ยนสะพานโซ่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับ ดู นะความโลนะครับ อย่ามาเทียบ
เจ้าของร้านเลย
โลที่สุดในหมู่บ้าน เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ
ดีครับดีครับ
แล้วเอา
ช่วย remap ให้ผมด้วยครับ
อ๋ออยากเพิ่มความเร็วสักหน่อยใช่ไหม
ครับครับครับ
อ๋อ remap ตามสภาพคือลูกเดิมท่อเดิมเนาะ
ครับครับครับ
เรา remap ให้เหมาะสมพอเนาะ
ครับครับผม
ครับผมโอเคเดี๋ยวจัดให้
ขอบคุณครับ
ในที่สุด อ๋อช่าง remap มาแล้ว ลูกเดิม วาล์วเดิม ท่อเดิม เดิมทุกอย่างนะครับเราก็ remap ให้เหมาะสมนะครับกับ รถ standard นะครับผม